ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายมื้อนี้สิพา พี่พาน้อง มาดองโสมพี่น้อง ดองโสม เพื่อสิเอาไว้บำรุง ร่างกายท่านหญิงท่านชายพี่น้องไอ้โสม เพราะท่านใดที่ บ่กินเหล้าเนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่านใช้วิธีดองเอาพี่น้อง ดองใส่หยังดองใส่น้ำผึ้ง คือจังผมเคยเฮ็ดให้เบิ่งแหละพี่น้องเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าดองแบบใด มันจังสิบ่เสียนั่นเสีย ถ้าเฮาใส่เหล้านี่เฮาดองตากแห้งเด้อพี่น้องเด้อตัดตากแห้งแล้วจะเอามาดอง แต่ว่าถ้าเฮาดองใส่น้ำผึ้งเนี่ยเฮาเอาสด ต้มเลยพี่น้องแล้วเฮาก็เอามาดอง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิดองเฮาก็ต้องก่อนเฮาสิอันต้มพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องปาดก่อนพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ปาดเพื่อหยังพี่น้อง ปาดเพื่อให้ตัวยามันออก ดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ปาดแบบนี้ตัวยามันนานออกพี่น้อง โอ้โห บ่อยากเข้าตัวนี้ ได้แล้วพี่น้อง โสมพันปี หลังจากน้ำได้แล้วพี่น้องน้ำประมาณลิตรนึงเด้อพี่น้องเด้อ ยาเฮาได้แล้ว เอาลงเลยพี่น้อง โสม บำรุงร่างกาย ท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีไวอากงไวอาก้าไม่ต้องมาใกล้ พึ่งยาเอาพี่น้อง พึ่งสมุนไพรเอา ต้มไปประมาณจักนาทีพี่น้องประมาณจัก10 นาที ถึง15 นาทีให้ตัวยาออกเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ต้มกินจนจืดพอละประมาณ2 เทื่อถึง3 เทื่อก็ได้พี่น้องจนกว่าตัวยาโสมนี่สิจืดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม หลังจากต้มได้ที่แล้วพี่น้อง เป็นได้พี่น้องน้ำแดงหุ่น น้ำโสม ที่บำรุงร่างกายท่านหญิงท่านชาย ท่านใดหา เห็น เอามาปลูกไว้ถ้าลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อนี่ผมจะเทก่อนพี่น้องผมจะกรองก่อนพี่น้อง เพราะอย่างมันขี้เหงื่อมันหลายพี่น้อง แล้วสิกรองก่อน เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้หั่นก็ต้มได้อีกเทื่อนึงได้พี่น้อง2 เทื่อต้มได้อีก2 เทื่อนี่มันตัวยาออกบ่ได้เบิดพี่น้อง เอาไปตากแห้งไว้เลยพี่น้อง แล้วเราจะเอามาต้มใหม่ต้มกินจนจืดพอละพี่น้องเพราะอย่างมัน หายากพี่น้องมันแพง หาบ่ได้มันบ่มีกินให้มัน จนเบิดฤทธิ์ยาพอละพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง ตัวยาออกเผยพี่น้องเอ้ยแดงมุนโฮนพี่น้องเป็นตาแซบเป็นตามีแห้ง เป็นตามีกำลังขนาดพี่น้อง พอต้มได้ที่กรองแล้วเรียบร้อยพี่น้องจัดการเลย คือเก่าตามเคยพี่น้อง น้ำ1 ลิตรคือผมบอกกันแหละพี่น้องต่อน้ำผึ้ง นี่ครับน้ำผึ้ง เลือกเอาน้ำผึ้งให้เบิ่งพี่น้อง เลือกเอาน้ำผึ้งให้ดู ต่อน้ำผึ้ง4 ซ้อน นี่แหละครับผมซ้อนซ้ำนี่แหละพี่น้อง ต่อน้ำ1 ลิตรเป็นหยังจังให้น้ำ1 ลิตร เพื่อเราจะได้กินเบิดเร็วพี่น้องถ้ากินนานเบิดหลายมันจะออกสมมันจะออกส้มๆนะพี่น้องเด้อ ที่มันออกส้มเพราะมันเป็นข้าวต้ม ถ้าเฮาดองใส่เหล้าแล้วมันสิบ่ส้มพี่น้อง แต่ว่าท่านต้องเอาตัวแห้งมันดองใส่เหล้าครับผมแต่ว่าถ้า สดเอาสดๆนี่หั่นให้ท่านต้มแล้วก็เอาน้ำผึ้งเฮานี่ล่ะ เอาเท่าละลิตรพี่น้องเพื่อเขาจะได้กินเบิดเร็วพี่น้องเลย กินมื้อละครึ่งแก้วครึ่งแก้วนี่แหละพี่น้อง ได้จัดการเลยพี่น้อง หนึ่ง ท่านอย่าใส่หลายด้วยพี่น้องเด้อ4 ซ้อนต่อน้ำ1 ลิตรนี่พอดีพอดีพี่น้องเอ้ย มันสิออกหวานๆก็บ่หวานที่ส้มก็บ่ส้มพี่น้อง พอดีเลย เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อท่านชายท่านหญิงที่ กำลังที่ท่านบ่ค่อยดีปานใดอะไรพี่น้องเฮ็ดกินลองเบิ่ง กินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยได้ที่แล้วก็คนเลยพี่น้อง ได้ที่แล้วก็คนเลยคนนั้นมันเข้ากัน กินได้เลยบ่ฮึบท่าไว้บ่ต้องท่าพี่น้อง ท่านกินได้เลยเพราะอย่างเฮาต้มแล้วมันเดือดมันแหละมันสุกแล้วพี่น้องตัวยามันออกแล้ว ให้ท่านกินได้เลยพี่น้อง กินมื้อละ ครึ่งแก้วก็พอแล้วพี่น้องถ้าแก้วใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ได้ที่แล้วผมบ่ได้เทเลยพี่น้องเอาแบบนี้เลยพี่น้อง ครับผมนี่แหละพี่น้องเอาประมาณสำนี้แหละพี่น้อง นี่คือโสมดองน้ำผึ้งพี่น้องโสมดองน้ำผึ้ง4 ซ้อนต่อน้ำ1 ลิตร เพื่อเราจะได้กินเบิดเร็วถ้ามันนานเบิดแล้วมันสิส้ม เด้อพี่น้องเด้อ รสชาติ มีรสชาตินิดๆพี่น้องเลยบ่เฟื่อนบ่หยัง ออกหวานๆจังหน่อย รับรองว่าแบบนี้ท่านหญิงท่านชาย ชายกินเลือดพี่น้องเลย แต่ท่านต้องกินไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อท่านอย่าหยุดกินได้ถ้าท่านกินแก้วเดียวมันสิบ่มีผลพี่น้องแต่ท่านต้องกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วตัวยามันสิค่อยไปบำบัดร่างกายเฮาฟื้นฟูขึ้นมา กำลังของท่านก็สิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย กำลังของท่าน มันสิค่อยมาแล้วเฮาสิบ่รู้ตัวกำลังเฮาคืนมาดอกพี่น้องเอ้ย ตัวเรือเฮ็ดได้ ตัวเรือนี่ ให้ท่านเอาใส่มันเย็นแล้วให้ท่านใส่ขวดโค้ก หรือใส่หยังก็ได้ภาชนะเอาเข้าตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วให้ท่านกินมื้อละน้อยมื้อซ้ำนี่แหละซ้ำผมกินให้เบิ่งนี่แหละกินยามแมลงก่อนนอนพี่น้องเอ้ย เก็บไว้อย่างดีพี่น้องเพราะยามันหายากพี่น้อง คันหาง่ายใครอยู่พี่น้องคันหาง่ายคันท่านบ่มีท่านก็หาซื้อตาม ร้านขายยาเอาเด้อพี่น้องเด้อโสมมาต้มกินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณนั่นแหละครับผมขอบคุณครับ